สุกแล้วจ้า บักพริกอะ สิทำการตำแล้วบัดนี้ เบิ่งปุกปลาแดกพันปีแล้ว แล้วใส่กระปุกน้อยนี่ กระปุก
น้อยปุกใหญ่ใส่ได้หมดนั่นล่ะ
กระปุกจกออกจากกันถังแล้วเด้อ
สุกแล้ว
ถังสีจ้า ถังปลาแดก ถังปลาแดกซุมื้อเด้อ บ่แม่นไหเด้อพี่น้อง เป็นถังสี เอาถังสีมาใส่ แม่ป้าว่าบ่มีไหปลาแดก
มันไปใส่หมดแล้วเนาะ ตะกี้มันบ่อึดบ่อยากแล้ว ไหน้ำปลา
เด้อ แต่คือเฮ็ดปลาแดกบ่ขาด ก็คือเซาใส่ซั่นนะ
เพิ่นมายืมไปใส่เหล้า
เตี้ย
เพิ่นก็บ่เอามาคืน
เตี้ย
ขี้คร้านนำถามซั่นบัว
เตี้ย ซุเทื่อเจ้าคือต้องอนุรักษ์ไว้ซุอย่าง
อนุรักษ์ไว้หมดละกู
ซุอย่างซุแนว
ไหน้อยก็มีอยู่ กูยังขี้คร้านเอามาใส่
เหล้าอีหยัง เหล้าสาโท เตี้ย เบิ่งแม่ป้าเจ้าคือสั่นแท้
สั่นก็ได้เฮ็ดกินอยู่จั่งซี้ล่ะ
<laughs>
บ่ได้เซาตีนเซามือดอก ว่าแต่เฮ็ดได้ นอกจากสิเฮ็ดบ่ได้ มันจั่งสิบ่ได้เฮ็ด
เจ้าอยากเซาเฮ็ดบ่แม่ป้า เจ้าอยากกินซื่อๆ บ่
บ่ กูย้านกูจุกตาย
เอา อยากกิน
ว่าสิได้กินก็สิเป็นลมสลบบุ
แก
แล้วถ่าอีก คอยแล้วคอยอีกอยู่หั่นน่ะ
เจ้ ตำปลาร้าจ้า ตำปลาแดก พันปีแม่ป้านะ ใส่กระปุกน้อยๆ นะ แล้วจี้หอมจี้อันกระเทียมบักพริกมาแล้ว จังหวะการตำ อุ้ย คือฟงสิใส่ตาข่อยได้แม่ป้า
ก็สิใส่ตาไปแล้ว บ่แม่นตา
เจ้าคือบ่เข้าตาเจ้า มันก็สิฟงใส่ตาข่อย
มันบ่เข้าละตากู กูว่ามันเข้า
<laughs> สามารถได้แม่ป้า แล้วเฮ็ดตำพริกแบบว่ากระเด็นใส่ตาผู้อื่นแม่จ๋า บ่กระเด็นใส่ตาเจ้าของ อ้วนอัวแน่ แล้วตำฟงใส่เลยเด้ พวกเจ้ามีความสามารถคือแล้วบ่เอา จะข่อยตำมีแต่เต็นกระเด็นใส่ตาข่อยเด้อ บ่ไปเด็ดกระเด็นใส่ตาผู้ใด
แม่นแล้ว คนขี้คร้านเฮ็ดกินน่ะ เฮ็ดให้คนบ่ได้เฮ็ดให้กินซั่นวะ
เอา มันก็ฟงใส่ตาข่อยเนาะ
คนบ่ขี้คร้านเขาก็ค่อยเฮ็ดค่อยตำตั๊ว
อุ้ย หอม หอมบักพริก บักพริกมันจี่แล้วก็กระเทียมหอมจ้าเนี่ย ย้านคนจ่มว่าเผ็ดเด้บัดนี้
เผ็ดก็อย่าจ้ำหลาย คุณบ่ฮู้จักความก็ว่าคนบ่
พวกปลาแดกพันปีจ้า เปิดปุกปลาแดกพันปีอีกแล้วจ้าบัดนี้ สิใส่แล้วบัด
ใส่เป็นโตนี่ล่ะ
ใส่เป็นโตปลาแดกพันปีจ้า
บ่ใส่หลายดอก ใส่ส่ำนี่แหละ
ปลาอีหยังแน่น่ะแม่ป้า
ปลาเข็งกับปลาค่อ
เด้ เอ้ย คือเป็นสีชมพูอ่องตองแท้ <coughs> อุ้ย หอมหอม จักปีน่ะแม่ป้า
2 ปี
<coughs> ข้ามปีได้จ้ะแม่ปลาแดกแม่ปลา ใส่บักเขือเคียจ้า บักเขือเคียส้ม บางทั้งบ้านก็เอิ้นบักเขือเลม แม่นบ่ บ้านตุข่อยก็เอิ้นบักเขือเคียคือเก่าแหละ ใส่ผงนัวจ้า บ่ใส่บักขามเปียกติ
ใส่บักเขือเคียก็พอแล้ว
นี่ ปลาร้าบอง ปลาแดกบองนะจ้า ตำแจ่วปลาแดกเนี่ย
ปลาแดกบองละหิงบ่ฟักบ่ฟัน ตำเป็นโต
ตำเป็นโตจ้า บ่ฟักบ่ฟัน พุ้นน่ะ อี๋ หอม
เอาถ้วยมาใส่
เสร็จเรียบร้อยจ้า ปลาร้า ปลาแดกบอง แจ่วปลาแดกนั่นแหละจ้านะ อุ้ย เป็นโต
ตำแจ่วปลาแดก บ่แม่นปลาแดกบองดอก ตำแจ่วใส่ปลาแดกซื่อ
บ่แม่นปลาแดกบองจ้า นี่เขาเอิ้นแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดก ตำแจ่วใส่ปลาแดก